ผ้าคลุมทั้ง 4 มีอะไรบ้างครับ คือผ้าคลุมทั้ง 4 หรือว่าในเกมนี้มันจะมีผ้าคลุมแค่ 4 ชนิดณตอนนี้นะครับ ซึ่ง มันจะสามารถปลดล็อกได้เมื่อคุณทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือดำเนินเนื้อเรื่องดำเนิน quest ไปเรื่อยๆ แล้วก็มันจะมีให้ปลดล็อกจนถึง end game นู่น มันไม่ใช่ว่าเล่นเนื้อเรื่องหลักแล้วก็จะปลดล็อกทั้งหมดนะนู่น end game หมดนู่นถึงจะหมดนะครับ ผ้าคลุมเนี่ยมันจะมีทั้งหมดในเกมมีทั้งหมดพูดผิดเมื่อกี้ผมบอก 4 คือมีทั้งหมดอะมี 5 แต่ว่าที่มันจะต้องปลดล็อกกับมันมี 4 ไอ้ที่มันติดตัวมันจะมีผ้าคลุมเริ่มต้นอยู่แล้วนะครับผ้าคลุมเริ่มต้นอะสีเขียว แล้วก็ผ้าคลุมพวกนี้คือผ้าคลุมที่ปลดล็อกอะจะเป็นสีนู้นสีนี้ก็ว่ากันไปนะครับ มันแยกกันนะ ปกติถ้าเป็นผ้าก่อนๆถ้าผมจำไม่ผิดมันก็มีผ้าคลุมเลือกไปได้อันเดียวปะอันนี้ผมจำไม่ได้ แต่ว่าภาคเนี้ยมันจะพกไปได้ 2 อัน โดยสีเขียวว่ามันเป็นตัวยืนพื้นเปลี่ยนไม่ได้ ส่วนผ้าคลุมที่2เนี่ยคุณจะเปลี่ยนได้ว่าจะเอาอะไรไปนะครับ ผ้าคลุมสีเขียว ผมมาบอกก่อนว่าผ้าคลุมสีเขียวทำอะไรได้ ผ้าคลุมสีเขียวอะน่ะมันเป็นผ้าคลุมที่ติดตัว นะครับ มันสามารถดูในเมนู นี้ได้ผ้าคลุมเนี่ยนะครับ เป็นผ้าคลุมที่ติดตัว ผ้าคลุมเนี่ยมันเป็นผ้าคลุมที่เหมือนผ้าคลุมพรางตัวของทหารน่ะ เมื่อคุณกด ชี้ไปที่ผ้าคลุมนี้แล้วก็กดสี่เหลี่ยม มันจะเป็นการดึงมาคลุมผ้า นะครับ และระหว่างที่คลุมผ้าเนี่ย monster จะ ไม่สนใจคุณอ่ะ เหมือนคุณหายเป็นผ้าคลุมพรางตัวหายตัวว่างั้นเถอะนะครับ มันจะมีประโยชน์ตอนที่คุณไม่อยากจะโจมตีมอน หรืออยากจะให้มอนเนี่ยมันไปโจมตีเพื่อนๆในขณะที่คุณทำอะไรบางอย่างอยู่นะครับ อาจจะวางกับดักอยู่ อาจจะเติมกระสุนอยู่ อาจจะลับมีดอยู่ อาจจะอยากจะย่องเข้าไปแทงมอน อาจจะ ปิ้งเตาบาร์บีคิวหรืออะไรไม่รู้ล่ะนะครับ ซึ่งมันจะไม่หายไปจนกว่าคุณจะโจมตีหรือโดน damage อะไรบางอย่าง หมายความว่าถ้าเกิดว่ามอนมาโจมตีคุณโดยไม่ได้ตั้งใจ เช่นใช้ท่าใหญ่แล้วก็โดนคุณเนี่ยผ้าคลุมก็จะหมดนะครับ ทีนี้ข้อควรระวังในการใช้ผ้าคลุมทุกชนิดคือ เวลาคุณกดสี่เหลี่ยมมันจะสวมใส่ใช่ไหมถ้าคุณเลือกไปที่เมนู item แล้วคุณกดสี่เหลี่ยม หรือใช้คีย์ลัดหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะใส่ใช่ไหมคุณอย่ากดซ้ำหรืออย่ากดรัวๆเพราะว่าถ้าการกดสี่เหลี่ยมหรือกดใช้ผ้าคลุมซ้ำอ่ะมันจะเป็นการถอดออก ถ้าเกิดยังไม่ได้ใส่อ่ะมันก็จะเป็นการคลุมใช่ไหมแล้วก็ถ้ากดเป็นการกดใส่มันจะเป็นการถอดออก พอถอดออกแล้วเนี่ยมันจะต้องเริ่ม cooldown ซึ่ง cooldown ผ้าคลุมเกมนี้ค่อนข้างนานนะครับ ดังนั้นอย่าไปกดผิดอย่าไปกดพลาดนะครับ แต่ถ้าคุณใส่คลุมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เวลามันแบบเวลาใช้งานมันหมดใช่ไหมมันก็จะเริ่ม cooldown มันก็เปรียบเสมือนการถอดอยู่แล้ว อันนี้ไม่มีปัญหา ก็คือใส่คลุมปุ๊บก็เล่นยาวไปเลยนะครับ อันนี้ชนิดที่1นะ ส่วนชนิดที่2อยู่นี่นะครับ ชนิดที่2มากดเปลี่ยนตรงนี้ไม่ได้เนาะ มันได้แต่เปิดปิดนะครับ แต่ว่าชนิดที่2ถ้าคุณจะเปลี่ยนนะคุณจะต้องไปเปลี่ยนตรง equipment ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงไปข้างล่างนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมาแปลว่าอีก 4 ชนิด มันทำอะไรได้นะ แล้วไปลองเอาเองนะ เวลาคุณมาดูตรงนี้คุณจะเห็นว่ามันจะมีตัวเลขทางขวามือว่า Effect Duration 90 วินาทีกับ Recharge Time 600 วินาที Effect Duration ก็คือตอนที่คุณใส่ผ้าคลุมอ่ะ ผ้าคลุมเนี้ยมันจะแสดงผล 1 นาทีครึ่งก็คือ 90 วินาทีนะครับ แล้วพอมันใช้เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะ cooldown 600 วินาทีก็คือ 10 นาที ถูกไหมผมคำนวณถูกไหม <laughs> เพราะว่า 1 นาทีมี 60 วิอันนี้ 600 วินาทีก็คือ 10 นาที cooldown 10 นาที อันนี้ก็เหมือนกันครับ ก็คุณก็ดูได้ อันนี้ก็จะเป็นผ้าคลุมที่ มีเอฟเฟกต์1นาทีนะครับ แล้วก็ cooldown 10 นาที อันนี้มีเอฟเฟกต์นาทีครึ่ง cooldown 600 10 นาที 600 วินาที อันนี้เอฟเฟกต์นานหน่อย เอฟเฟกต์2นาที แล้วก็ cooldown 10 นาทีนะครับ อันแรกเอาไว้ทำอะไรครับ ผ้าคลุมสีดำเป็นผ้าคลุมที่คุณจะปลดล็อกอันแรกเลย แล้วก็มีประโยชน์มากๆด้วยนะครับ ก็คือป้องกันแรงดันลมนะครับ ก็คือลมพัดแรงๆอ่ะนะป้องกันการคำรามแล้วก็ป้องกันการสั่นสะเทือนของพื้น นะครับ ซึ่งในภาคนี้ หรือในเกมนี้นะตอนนี้เนี่ย มันยังไม่มี monster ที่ใช้ลมแรงกระพือปงกระพือปีกแรงๆยังไม่มี monster ที่ใช้พื้นแผ่นดินไหวสั่นสะเทือนยังไม่มีนะครับ แต่ว่ามันมีการคำรามของ monster โดยเฉพาะตอนที่เปิดมอนนะครับ ตอนที่คุณโจมตีมอน ตอนที่เปิด quest อ่ะมอนมันจะเริ่มจากคำรามเสมอ แล้วตอนที่คำรามอ่ะเราจะแบบ stun แป๊บหนึ่งเราจะปิดหูแป๊บหนึ่งถ้าเราใส่ผ้าคลุมก่อนที่จะไปโจมตีมอนและมอนคำราม เราจะไม่มีผลนะครับ ดังนั้นอันเนี้ยมีประโยชน์ตอนที่เราจะเปิดการโจมตีแล้วก็ไม่ต้อง เขาเรียกอะไรป้องกันจากการคำรามได้ นอกจากนี้ถ้าอ่านขึ้นไปที่คำอธิบายข้างบนน่ะเขาบอกว่า ยังลด damage จากการโจมตีด้วย แล้วก็ ไม่มีปฏิกิริยาเมื่อโดนโจมตี หมายความว่าคุณโดนโจมตี คุณจะไม่กระเด็น คุณจะไม่กระดอน คุณจะไม่ stun คุณจะไม่อะไร ก็ทำให้ ระหว่างที่เราใส่ผ้าคลุมแล้วก็เปิดการโจมตี monster เนี่ย นอกจากเราป้องกันการคำรามแล้วเนี่ย เราสามารถบู๊ไปได้เลย แล้วก็สวนการโจมตีของมอนได้เลย แต่ข้อควรระวังคือ ถึงแม้เราจะไม่โดนกระเด็นกระดอน แล้วก็ damage ลดลง แต่ damage เลือดก็ยังลดอยู่นะ หมายความว่าถ้าคุณยังมีพลังป้องกันไม่มากพอ แล้วคุณเลือกที่จะสวนมอนไปเลยด้วยการใส่ผ้าคลุมนี้ คุณก็ต้องมั่นใจว่าคุณมีเลือดที่ อะไรเลือดที่คุณแลกไปอ่ะมันจะไม่ทำให้คุณถึงตายนะครับ อันนี้ก็ระวังให้ดีแต่ว่ามีประโยชน์นะครับ ผมก็ใช้บ่อยๆนะครับ ผ้าคลุมที่2ครับเป็นผ้าคลุมที่เหมาะกับใครที่รู้สึกว่าเอ้ยทำไมฉันโดนโจมตีบ่อยๆและเลือดลดบ่อยเหลือเกิน ยังไม่ทันได้สู้เลยฉันก็ต้องออกไปเติมเลือดฉันก็ต้องออกไปเติมเลือดแล้วผ้าคลุมนี้มันเป็นผ้าคลุมที่เลือดจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตรงไปตรงมาเหมือนเป็น regen อะผ้าคลุม regen แต่ว่ามีผลแค่1นาทีเท่านั้นนะครับก็ใช้ในช่วงเวลาที่รู้สึกว่าอยากจะเติมเลือดแล้วก็บู๊ไปด้วยนะครับให้เลือดค่อยๆเด้งขึ้นเรื่อยๆส่วนมันเด้งช้าเด้งเร็วผมไม่รู้นะผมก็ยังไม่เคยลองใช้นะครับ ผ้าคลุมนี้เป็นผ้าคลุมหลบหลีกครับ คือถ้าเป็นภาคที่แล้วอ่ะผ้าคลุมหลบหลีกคือมันจะเป็นแบบ auto หลบหลีกคุณจะเป็นอมตะชั่วคราวอ่ะแต่ว่าภาคนี้ผมดูแล้วไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผ้าคลุมหลบหลีกในภาคนี้ก็คือ มันเหมือนเป็นผ้าคลุมที่ถ้าคุณใส่แล้วคุณไป perfect dodge อ่ะก็คือไป ใส่แล้วก็ไปกดหลบในวินาทีสุดท้ายที่มอนโจมตีพอดีอ่ะมันก็จะทำให้ตัวเองอ่ะมี buff พลังโจมตีแล้วก็มี combo เพิ่มขึ้น ผมเข้าใจอย่างนั้นนะเพราะว่ามันอธิบายอย่างเงี้ยมันเข้าใจว่า ให้ไปหลบ ในช่วงเวลาที่มอนโจมตีพอดีเราก็จะ ได้ buff พลังโจมตีได้ combo เพิ่มขึ้นซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันมี buff นี้เฉพาะดาบคู่กับธนูหรือไงเนี่ยนะครับดาบคู่มีแน่ๆแต่ธนูนี่มีเหมือนกันแต่ว่าได้ buff หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ผมว่าได้ทั้งสองอย่างได้ทั้งสองอาชีพนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใส่ผ้าคลุมเนี่ยผมคิดว่านะมันน่าจะทำให้ buff เนี่ยมีผลต่ออาชีพอื่นๆด้วยถ้าคุณไปหลบอย่างที่เขาพูดนะครับหรือมันกลายเป็นผ้าคลุมเพราะ auto หรือมันทำให้หลบง่ายขึ้นยังไงเดี๋ยวช่วยบอกด้วยแต่ผมแปลตามคำอธิบายมันแปลอย่างนี้นะครับว่าถ้าคุณหลบ เป็น perfect dodge นะคุณจะได้ buff พลังโจมตีแล้วก็มี combo เพิ่มขึ้นเอาไปลองดูนะครับผ้าคลุมนี้มีเอฟเฟกต์1นาทีครึ่งแล้วก็ recharge time cooldown 10 นาทีนะครับ สุดท้ายนะครับเป็นผ้าคลุมที่ speedrun น่าจะชอบใช้กันครับเป็นผ้าคลุม Corrupted Mantle นะครับก็คือจะได้นู่นนะช่วงท้ายๆ End Game ที่เป็นเรื่องของ End Game ท้ายๆนะครับ ก็คือพอใส่ผ้าคลุมนี้ปุ๊บเนี่ยเลือดคุณจะสั้นลงนะครับ ผมเข้าใจว่า เลือดสั้นลงไม่ใช่เลือดลดลงนะน่าจะเป็นเลือดสั้นลงนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูแล้วกันว่าตกลงมันเลือดมันจะลดลงเรื่อยๆหรือเลือดสั้นลงนะครับ แต่ว่า แลกกับคุณจะได้เพิ่มค่า critical นะฮะแล้วก็อาวุธจะแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วถ้าเกิดว่ายิ่งคุณโจมตีมอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยพลังโจมตีแล้วก็ค่า critical ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและที่สำคัญคือมันมีผล ตั้ง2นาทีซึ่งถือว่าเยอะมากๆสำหรับคนที่เป็นสาย speedrun นะสาย speedrun เขาฆ่ามอนภายในช่วงเวลาพริบตาเดียวอยู่แล้วอะ2นาทีถือว่าเยอะมากๆนะครับแล้วก็ใช้เวลา cooldown เท่ากันหมดเลยทุกผ้าคลุมนะก็คือ10นาทีนะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูว่าตกลงเลือดที่ลดคืออะไรแต่ว่าอย่างที่บอกคือผ้าคลุมนี้คือเป็นสำหรับสาย speedrun หรือสายที่มองว่าตัวเองน่าจะ โดน damage น้อยคล่องแคล่วในการหลบหลีกเลือดลดไปก็ไม่เป็นไรเลือดสั้นไปก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเน้นที่เพิ่ม critical เนี่ยอันนี้น่าลองนะครับแต่ถ้าใครที่รู้สึกว่ายังโดน damage เยอะอยู่อะไรเงี้ยก็น่าจะอันตรายนะครับสำหรับผ้าคลุมนี้เดี๋ยวผมกดใส่แล้วก็เดี๋ยวผมจะไป อธิบายต่อเพราะว่ามันจะต้องมีอะไรที่ต้องอธิบายต่อนะครับ ถ้าใครที่เป็นสายที่ใส่ผ้าคลุมใช่ไหมแล้วก็อยากจะใส่ผ้าคลุมบ่อยๆนะครับผ้าคลุมมัน cooldown 10 นาทีแต่ว่าถ้าคุณใส่ skill บางอย่างนะครับ มันจะทำให้ผ้าคลุมเนี่ยมัน cooldown เร็วขึ้นนะครับ skill นั้นมัน ชื่อว่า Tool Specialist ผมไม่แน่ใจว่าผมมี gem นั้นหรือเปล่านะครับ ถ้ามีเนี่ยจะได้ชี้ให้ดูนะครับ Tool Specialist นะครับ Tool Specialist เอ๊ะเหมือนจะไม่มีหรือเปล่านะ ถ้าไม่มีก็ต้องเดี๋ยวต้องไปดูที่ชุดนะครับที่ชุดน่าจะมีนะครับ ที่ชุดน่าจะมี Tool Specialist นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ คือผ้าคลุม Tool Specialist เนี่ยเดี๋ยวผมไปดูที่ ตีอาวุธนะ มันเป็นผ้าคลุมที่จะทำให้ cooldown มันเร็วขึ้นว่างั้นเถอะนะครับแล้วที่ตีอาวุธมันอยู่ไหน อยู่นี่ใช่ไหม เกมมา
Yep.
ขอดูชุดเกราะ หน่อย
Got something in mind?
ที่มี skill Tool Specialist เอมมา
Shebar.
นี่ Tool Specialist เนี่ยครับท่านผู้ชมนะ อ้าวผมไปกดพลาดนะครับ Tool Specialist ให้ดูทางขวาสุดนะเดี๋ยวผมจะ เลื่อนไปที่ Tool Specialist เป็น skill ที่จะทำให้ cooldown เครื่องไม้เครื่องมือรวมถึงผ้าคลุมเร็วขึ้นอันนี้นะครับ เดี๋ยวไปกดผิดอีกนะ นี่อันนี้นะครับ Tool Specialist นะครับก็คือถ้าคุณใส่ ถึงเลเวล5เนี่ย ก็จะ
Shebar.
ลด cooldown 50% หรือว่าครึ่งหนึ่งหมายความว่าผ้าคลุมเนี่ยมัน cooldown 10 นาทีใช่ไหม ถ้าเกิดว่าคุณมี Tool Specialist Level 5 คุณก็ใช้ผ้าคลุมได้ ทุก 5 นาที แล้วก็สมมุติว่าไอ้ผ้าคลุมที่ speedrun ที่อันสุดท้ายที่ผมชี้เมื่อกี้ใช่ไหมมันใช้งานได้2 นาทีใช่ไหม หมายความว่าพอคุณใช้งานไป2 นาทีปุ๊บ รอ cooldown 5 นาที นะครับแล้วคุณก็ใช้ได้อีก2 นาทีในการต่อสู้ครั้งหนึ่งก็น่าจะใช้ได้หลายรอบ นะครับก็น่าจะใช้ได้หลายรอบหรือว่าอาจจะแค่รอบเดียวแล้วคุณก็ speedrun ค่า
Shebar.
อะไรเงี้ยแต่เอาเป็นว่าก็นั่นแหละลด cooldown ลองไปคำนวณดูว่าคุ้มหรือเปล่าที่จะใส่ skill Tool Specialist นะอันนี้ก็ต้องพูดถึงเพราะว่ามันเป็นมีผลต่อผ้าคลุมโดยตรงนะครับ
Done already?
สุดท้ายนะครับ ผมจะบอกว่าพอผมแปลผ้าคลุมแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าการใส่ผ้าคลุมอ่ะมันจะมีวิธีที่หลากหลายมากวิธีที่เป็น manual เลยคือเลื่อนแบบนี้นะครับแล้วก็กดสี่เหลี่ยมใส่อันนี้คือวิธีที่เป็น basic พื้นฐานแบบ manual นะครับก็คือกดสี่เหลี่ยมใส่แบบนี้ก็ถือว่ามีผลแล้วจะเห็นว่าทางขวาล่างจะติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับแล้วก็ไอ้สัญลักษณ์ผ้าคลุมเนี่ยมันจะค่อยๆลบเลือนจากข้างบนลงมามันเป็นตัวบ่งบอกว่า สังเกตทางขวาล่างนะมันเป็นตัวบ่งบอกว่าผ้าคลุมเนี่ยมันกำลังค่อยๆหมดฤทธิ์หรือว่านับถอยหลังลงไปนะครับจนกระทั่งมันหมดแล้วก็รูป สีผ้าคลุมมันหายไปหมดเนี่ยก็คือเวลามันหมดแล้วนะครับไม่มีผลอันนี้คือผ้าคลุมที่พรางตัวที่ผมว่าเนาะ แต่ทีนี้อันเนี้ยผ้าคลุมสีเขียวเนี่ยมันเป็นผ้าคลุมหลักใช่ไหมมันต้องใส่ด้วยวิธีนี้ แต่ว่าคุณจะไปใส่ในคีย์ลัดนี้ก็ได้นะในกรงล้อคีย์ลัดนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวไอ้คีย์ลัดเนี่ยเดี๋ยวผมจะ อธิบายวิธีการใช้คีย์ลัดหรือตั้งคีย์ลัดเป็นคลิปแยกให้แต่เอาเป็นว่าคุณมาตั้งผ้าคลุมเป็นหนึ่งในนี้ก็ได้ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นสายใส่ผ้าคลุมบ่อยๆนะครับคุณมาตั้งในนี้ในเมนูคีย์ลัดก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือ ถ้าเป็นผ้าคลุมพิเศษนะครับผ้าคลุมพิเศษก็คือผ้าคลุมที่2ที่คุณสามารถเปลี่ยนได้หลายชนิดเนี่ย อันเนี้ยมันจะมีวิธีใส่ผ้าคลุมแบบรัดอยู่นะครับ นะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะมันทำได้ทีเดียวคอยดูนะ วิธีการจะใส่ผ้าคลุมรัดผ้า คลุมที่ 2คือ
Potential target has appeared. Check your map when you're ready.
นะ ตอนที่คุณ สู้อยู่สมมุติว่าคุณสู้อยู่ใช่ป่ะ ปึ๊บสู้อยู่ใช่ไหมถ้าคุณอยากจะใส่ผ้าคลุมที่2นะครับ ให้คุณ กดกงล้อขึ้นมา แล้วก็กด R2 นะครับ อันนี้ผ้าคลุมนั้นไม่มีผลละมันคูลดาวน์แล้วผ้าคลุมนั้นหมดแล้วหมดฤทธิ์แล้วนะครับ ตอนที่สู้อยู่นะ ผมไม่แน่ใจว่าตอนที่ยังไม่ชักอาวุธออกมาเนี่ยมันทำได้หรือเปล่าแต่ว่าผมจะใช้ตอนสู้อยู่เสมอนะครับเพราะว่าตอนสู้อยู่เนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่เราจับจังหวะว่าแบบคุ้มค่าที่จะใช้หรือยังอะไรเงี้ยแล้วเราก็ใช้แล้วก็สู้ต่อเลยนะครับเนี่ยระหว่างที่เราสู้อยู่ปุ๊บเรากดกงล้อขึ้นมาแล้วก็กด R2 ครับเนี่ย มันจะเป็นการกดเพื่อที่จะใส่ผ้าคลุม อันที่2โดยอัตโนมัตินะครับ และเราพิสูจน์แล้วครับว่าผ้าคลุมสีม่วงเนี่ยเป็นผ้าคลุมที่ทำให้เลือดเราลดเรื่อยๆครับ เป็นผ้าคลุมที่ทำให้เราเลือดเราลดเรื่อยๆก็แสดงว่าเลือดไม่ได้สั้นลงแต่ว่าทำให้เลือดเราลดเรื่อยๆนะครับมันอาจจะต้องไปชดเชยกับการใส่ผ้าคลุมที่อาจจะทำให้เลือดเราเด้งมันจะมีไม่ใช่ผ้าคลุม skill ที่ทำให้เลือดเราเด้งนะครับมันจะมี skill ที่ทำลายแผล แล้วเลือดเราเด้งนะแล้วก็มันจะมีวิธีหลายๆอย่างที่ทำให้เลือดเราค่อยๆเพิ่มขึ้นนะ ครับ
Leave this to me! Heals Inbound!
ซึ่ง ก็ลองไป modify ดูนะ ครับเกี่ยวกับสายผ้าคลุมนี้นะครับมันจะเป็น2นาที
Let's try to keep a low profile.
Agreed.
ที่
Let's be careful.
คุณจะต้องแลกด้วยเลือดของคุณแลกกับ critical ของคุณที่
What do you think we'll find?
จะเพิ่มขึ้นนะครับไหนเช็คได้ไหมว่า critical ตอนนี้เท่าไหร่critical ตอนนี้ผมเป็น 40% อันนี้ผมไม่ได้เป็นสาย
Leave this to me.
critical นะ
Heals inbound!
เดี๋ยวรอดูว่า
Oh, I don't feel so good.
ไอ้ critical เนี่ย มัน ถ้าผ้าคลุม หมดแล้วเนี่ยมันจะเหลือเท่าไหร่อันนี้คือน้องเหมียวเนี่ยก็ ฮิวให้เราทั้ง2 รอบเลยนะครับ
I'll put the materials I gathered in your item box.
นะ น้องเหมียวก็ฮิวให้2รอบเลยนะครับ ผมก็ปล่อยไว้เฉยๆนะผมไม่ถอดผ้าคลุมนะ แล้วท่านผู้ชมดูสังเกตทางขวาล่างจะเห็นว่า ผ้าคลุมเนี่ยมันก็ อยู่นานอยู่นะ2นาทีของมันเนี่ยนะครับ อันนี้คือพอเลือดผมเหลือน้อยเนี่ย skill heroic ก็มีผลนะถ้าเลือดหมดนี่เราจะตายไหมเนี่ยไหนรอดูดิหรือว่าน้องแมวจะฮิวให้ไหม ไหนรอดูว่าถ้าเป็น skill นี้แล้วเลือดหมดจะเป็นยังไงนะครับ จะให้มันรู้กันไปเลยครับลองไปเลยไหนๆก็เป็นคลิปเกี่ยวกับผ้าคลุม ไม่ตายเว้ยท่านผู้ชม คือถ้าเกิดว่าผ้าคลุมนี้ถ้าคุณปล่อยจนตายแล้วก็ไม่โดนโจมตีเอ้ยปล่อยจนเลือดหมดแล้วไม่โดนโจมตีก็ไม่ตายนะครับ ดังนั้นถ้าใครที่เล่นคล่องๆแล้วก็
Yikes, spikes!
no damage เนี่ย
Those could come in handy on a hunt.
แบบไม่โดน damage แน่ๆเนี่ยใส่ผ้าคลุมนี้ก็คือน่าจะ damage กระฉูดได้นะครับ damage กระฉูดได้ใครที่เล่นคล่องๆนะ แล้วก็ไม่โดน damage no damage เนี่ยผ้าคลุมนี้น่าจะเป็นแบบ work นะครับเฮ้ยแล้วทำไมมันอยู่นานหรือว่า มันอยู่อะไรนะ2นาทีหรืออะไรแต่ทำไมมันรู้สึกว่าอยู่นานเหลือเกินนะครับท่านผู้ชม หรือว่าถ้าเราไม่โจมตีมันจะไม่หายก็ไม่รู้นะในผ้าคลุมเนี่ยแต่ว่า อยู่นานมากนะครับ ไม่เหมือนผ้าคลุมไอ้สีเขียวผ้าคลุมสีเขียวนี่คืออยู่แป๊บเดียวแป๊บเดียวอันนี้ละผ้าคลุมนี้อยู่นานมากนะครับ เนี่ยผ้าคลุมยังมีผลอยู่นะเลือดยังลดอยู่นะ โอ้ผ้าคลุมอยู่นานมากท่านผู้ชมอยู่นานมากเอาเป็นว่าให้รู้กันแล้วกันนะว่าผ้าคลุมทั้งหมด มัน มีประโยชน์อะไรบ้างแล้วก็สามารถเอาไป
Don't forget supplies.
mix and match กับอะไรบ้างนะครับส่วนผ้า
I'm gonna take a cat nap.
คลุม หลบหลีกเนี่ยจะช่วยให้หลบหลีกง่ายขึ้นหรือไม่อย่างไรแล้วก็มีผลอย่างไรก็ลองไปลองดูแล้วก็ช่วยบอกผมด้วยว่า <laughs> มีประโยชน์อย่างไรบ้างเพราะผมก็ รู้ว่ามันใช้งานยังไงแต่ไม่เคยเอาไปใช้งานจริงนะครับ นะหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับใครที่งงว่าผ้าคลุมทั้งหมดเอาไว้ใช้งานอะไรบ้างและไป mix and match เอานะครับอย่าลืมนะครับการใส่ผ้าคลุมแบบคีย์ลัดนะครับเอาไปใส่ที่กรงล้อก็ได้หรือว่ากด กด L1 กงล้อขึ้นมาแล้วก็กด R2 ใส่เลยก็ได้แต่ขอโทษด้วยผมไม่รู้ว่าใน PC กดยังไงนะผมขอโทษจริงๆผมก็อยากจะบอกปุ่มทั้ง PC ทั้งอะไรแต่ผมไม่ได้มีคอมไงหมายถึงว่าไม่มีเกมนี้ในคอมอ่ะผมก็เลยไม่รู้ปุ่ม นะครับผมเล่นอันนี้ในเพจต้องขอโทษด้วยลองไปหาดูนะปุ่ม R2 ปกติมัน ผมไม่รู้ว่าในคอมมันกดอะไร R2 นะครับ ก็คือ L1 แล้วก็ หาปุ่มอีกปุ่มหนึ่งอ่ะนะครับ ไอ ในคอมก็ลองหาปุ่มที่เอากงล้อขึ้นมาแล้วก็ลองกดปุ่มอะไรใดๆไปเรื่อยๆนะครับไอ้ปุ่มอีกปุ่มหนึ่งนั่นแหละมันจะมีอีกปุ่มหนึ่งที่ทำให้ กดใส่ผ้าคลุมที่2ได้เลยโดยไม่ต้องมานั่งเลือกนะครับ เป็นคีย์ลัดนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับมือใหม่เนาะ สำหรับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้MaoGamingลาไปก่อนครับสวัสดีครับ